ปั้นแป้งมาเที่ยวหมู่บ้านสะปันอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านค่ะ
อำ
เลือกผ่านเส้นทางนี้เพราะจะมาถ่ายรูปกับถนนหมายเลข3ค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ ทางไปบ่อเกลือก็ประมาณนี้เลยนะคะ โค้งไปโค้งมาชวนเวียนหัวมากเลยค่ะ แต่พอมาถึงที่พักแล้วก็จะเจอหุบเขาแบบนี้ วันนี้ปั้นแป้งมาพักที่ the sapan onsen ค่ะ เป็นที่พักเปิดใหม่ ที่พักมีแค่4ห้องเองนะคะ บรรยากาศคือสวยและชิลมากเลยค่ะ ห้องของหนูต้องเดินขึ้นบันไดไปค่ะ ขึ้นมาแล้วก็จะเจอกับมุมนี้เลยค่ะ เป็นมุมสวยๆของทางที่พักค่ะ ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมาก ไปดูภายในห้องพักกันค่ะ ว้าว ภายในห้องตกแต่งได้น่ารักมากๆค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้สามารถเห็นวิวภูเขาจากภายในห้องพักได้เลยค่ะ
สาม
ส่วนหนูชอบมุมนี้มากที่สุดเลยค่ะ ที่นี่จะมีสบู่ตีฟองให้ด้วยนะคะ เวลาแช่น้ำในอ่างก็สามารถมองวิวธรรมชาติได้เลยค่ะ ขอบอกว่ามันสวยแล้วฟินมากเลยค่ะ ที่สปันอากาศดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวต้องฟินมากเลยค่ะ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ภูเขา
สุด
ลูกหูลูกตาเลยค่ะ อันนี้เป็นเตาผิง prop ของห้องพัก หนูชอบมากเลย ขอตัวไปแช่น้ำอุ่นเล่นตีฟองก่อนนะคะ ตื่นเช้ามาเจอหมอกสวยมาก มองไปทางไหนก็จะเจอหมอกบนภูเขาค่ะ นี่คือช่วงประมาณ7 โมงเช้านะคะ หมอกยังอยู่เลย สวยมากเลยค่ะ ปั้นแป้งเช็คเอาท์แล้ว ก็มาที่หยุดเวลาคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีและวิวสวยมาก เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ มาแล้วก็ต้องถ่ายรูปกับมุมนี้เลยนะคะ มองลงไปเห็นหมู่บ้านสปันด้วยค่ะ วันที่หนูมาท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย ศาลานี้ต้องไม่พลาดนะคะ เพราะว่าวิวสวยมาก ถัดมาป้าแป้ก็มาเที่ยวที่บ่อเกลือโบราณค่ะ เป็นบ่อเกลือโบราณ 800 ปี อยู่กลางหุบเขามีเกลือได้ยังไงเนี่ย บ่อเกลือมาจากบ่อนี้เลยนะคะ ชาวบ้านจะตักน้ำจากด้านล่างมาต้ม แล้วก็กลายเป็นเกลือค่ะ มันมหัศจรรย์มากเลยค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดต้มเกลือนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากเกลือนะคะ และปั้นแป้งก็มาให้อาหารปลาริมลำธารค่ะ ปลาเยอะมากค่ะ แล้วอากาศก็เย็นสบายมากเลย เห็นมีแสงแดดแบบนี้แต่ไม่ร้อนเลยนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่หนูได้ชิมและอร่อยมาก น่าจะเป็นข้าวเหนียวสาลีดอยบ่อเกลือค่ะ ออกจากบ่อเกลือแล้วค่ะ ก็มาเจอถนนหมายเลข3ซิกแซกเป็นเลข3เลยค่ะ มาถึงตัวเมืองน่าน ปั้นแป้งก็แวะมาไหว้พระที่วัดภูมินทร์ค่ะ มีจิตรกรรมฝาผนังชื่อดังปู่ม่านย่ามาศค่ะ ต่อไปปั้นแป้งจะไปเที่ยวเชียงใหม่ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ